ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดพระราม 4 ค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณบุหลันนะคะ ลูกค้าซึ่งกำลังจะรับรถค่ะ Ford Open Cab นะคะ 2.2 XL Passport ค่ะส้มขออนุญาตสอบถามคุณบุหลันนิดนึงค่ะ ในส่วนของความรู้สึกในการได้รับรถในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นรถคันแรกเลย
เป็นรถคันแรกใช่ไหมคะ มีความยุ่งยากเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่
บริการถึงที่บ้านเลย ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้มารับรถ ตั้งแต่จัดไฟแนนซ์มานี่ก็ผ่านง่ายอะค่ะ แล้วก็เซลล์ก็ดูแลดีมาตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำเอกสาร และจนมาถึงวันที่รับรถเลยค่ะ ดูแลตั้งแต่แรกยันจบเลยค่ะ ประทับใจทุกขั้นตอนนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการออกรถฟอร์ดสามารถมาติดต่อส้มได้เลยค่ะ ที่ฟอร์ดสาขาพระราม 4 นะคะ หรือโทรเข้ามาที่หมายเลข 0896364951 0871637779 หรือจะคลิกเข้าไปในเพจของเราก็ได้ค่ะ Ford Ranger by ส้มโบ๊ทค่ะ